วิ่งย้อนไปแล้ว ติดเอาติดอยู่ได้อยู่ มาแล้วที่ Solskjær แล้วปั่นครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Arai Channel คลิปนี้จะมาลองเล่นอดีตศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ฉายาของเขาคือเพชฌฆาตหน้าทารกนะครับ ตำนานกองหน้าที่เก่งอีกหนึ่งตัวเลยนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ Solskjær ค่าพลังให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับในเรื่องของความเร็วแล้วก็การยิงนะครับ เลี้ยงบอลโอเค สภาพร่างกายอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็พอได้อยู่ พลังงาน สี่ ดาวแล้วก็ skill move แค่ สาม ดาวเองนะครับ น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน รูปร่างอาจจะไม่ได้สูงใหญ่มากนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอาเรื่องเลยนะฮะ สปีดต้นสปีดปลายดีเลยนะครับ การยิงการจบสกอร์ค่าพลังโอเคเลยนะครับ เส้นโค้งก็ให้มาดี เลี้ยงบอลครองบอลควบคุมบอลใช้ได้เลยนะครับ ปฏิกิริยาก็โอเค ความแข็งแรงพอมีนะครับ ใช้ได้เลย การกระโดดก็พอมีอยู่เหมือนกัน อดีตกองหน้าแมนยูเนี่ยให้มาตึงทั้งนั้นเลยนะฮะ work rate สูงกลางนะครับ แล้วก็มีพลังแฝงยิงปั่นโค้งอย่างเดียวนะฮะ มาดูที่กองกลางนะครับ Marchisio สำหรับ Marchisio เนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่มีความเร็วอยู่แล้วนะฮะ แต่จะเน้นในเรื่องของการตัดบอลแล้วก็เกมสวนนะครับ พลังงาน สี่ ดาวครึ่ง skill move สี่ ดาวเลย ส่วนมากจะเป็นตัวที่ตัดบอลแล้วก็จ่ายบอลเกมสวนค่อนข้างดีเลยล่ะ ค่าพลังการส่งบอลเลี้ยงบอลโอเคเลยนะฮะ สภาพร่างกายถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ความเร็วนี่กลางๆนะครับ เกือบช้าเลย การยิงการจบสกอร์ค่อนข้างดีเลย การยิงลูกไกลก็ใช้ได้เลยนะครับ เส้นโค้งโอเคเลย เลี้ยงบอลครองบอลดีนะครับ ปฏิกิริยาก็ดีด้วย การ tackle กับการรับรู้ค่อนข้างดีเลยนะ ยืนกลางเล่นแน่นๆเลยนะฮะ แล้วก็เกมสวนดีด้วย จ่ายบอลดี แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นง่ายหรือเปล่านะครับ Marchisio ส่วนมาก Marchisio เนี่ยยืนตำแหน่ง CDM เป็นตัวที่เก่งมากเลยนะฮะ work rate สูงๆนะครับ ขยันจัดเลยฮะ ไม่รู้ว่าค่าพลังงานที่ให้มาเนี่ยจะหมดเร็วหรือเปล่านะ พลังแฝงมีเหนือชั้นส่งลูกไกลแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ GK Paes ไม่รู้ว่าอ่านว่าแพทหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จักด้วยตัวนี้ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด ให้ค่าพลังมาประมาณนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยรูปร่างเขาค่อนข้างดีเลยนะ สูงแล้วก็อาจจะไม่ได้หนามากนะครับ ค่อนข้างดีเลย คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่สมดุลเลยนะครับ วิ่งออกมาตัดบอลก็น่าจะได้ คิดว่าน่าจะได้นะครับ ถึงแม้ความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ ปฏิกิริยาก็เกือบให้มาดีเลยล่ะ ก็ยังไงก็ต้องรอดูในเกมนะครับว่าแพทเนี่ยจะบินดีแล้วก็วิ่งออกมาตัดบอลดีหรือเปล่า มีขว้างลูกไกลด้วยนะครับ ตัวนี้เกมสวนน่าจะดีอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูการทำประตูของ Solskjær แล้วก็ Marchisio นะครับ ว่าการยืนตำแหน่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วแพทเนี่ยจะยืนเฝ้าเสาได้ดีสักแค่ไหนนะครับ โอเคฮะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ ติดใครวะเนี่ย
Ojo que puede marcar.
แหมเซฟครับแพท
No remató bien y acaba en parada fácil.
เกือบเรียบร้อย
Sustitución en el Liverpool.
โดนเปิดมุมครับ เปิดมาก็จะเอาเลยฮะ
Defensa ha sido poco contundente.
เกือบไม่รอด มาคิซิโอตอก
Claudio Marchisio.
อ้าว ได้อยู่
Cuidado que Marchisio puede marcar.
โยกหลอกแล้วสับเลยแบบนี้ โอ้ โห คิดว่าจะหลุดนะครับ
Ya tenemos el primero.
เท้าซ้าย ยิงปั่นเท้าซ้ายเข้าสักงั้นอะ
Ahí vemos de nuevo la definición. Muy difícil lo que ha hecho teniendo la defensa tan encima.
ตอกส้น หลบครับไม่รู้จะไปทางไหนฮะ
Ha tenido que sacarse el disparo con muy poco espacio.
จังหวะ นี้เกือบหลง
El cuero para Solskjaer.
Solskjær ให้ Marchisio ตอกแล้ว power shot สักลูก
Parada Soria.
แม่เซฟได้ไงลูกนี้
Leao.
ไหลมาที่
Recibe Rafael Leao.
ลาเฟลอ้าวลาเฟลไหลมาถึงซาวิก
Recibe Milinkovic-Savic.
ไหลมาต่อที่โซชาแม่ จังหวะนี้โล่งๆ กินนิ่มครับโซชา
Un
จ่ายไหลต่อมาอย่างสวยเลยนะครับ วิ่งมาโล่งๆ เดี่ยวๆเลยครับลูก นี้
No me canso de ver repetido ese mano a mano. Nada puede hacer el portero ante una definición perfecta. Golazo tú.
ซามาต้าไหลมาที่ลาเฟล
Recibe Rafael Leao.
ลาเฟลไปไงดี
Toca Zambrotta.
คืนมาที่ซามาต้าตูเล่
Juega con Solskjaer.
ไหลมาถึงโซชาแม่
Parada providencial.
เซฟดีเหลือเกิน มาที่ลาเฟลครับ ดึง
Rafael Leao.
ต่อมาที่ตูเล่
Con la definición.
มาแล้วที่โซชาอีกลูกนึง โอ้โหลูกนี้สวยงามนะครับการปั่นเส้นโค้งแก้จากสถานการณ์เดิมได้นะครับ
Un tanto para ampliar su ventaja.
ลูกที่แล้วปั่นไม่เข้านะฮะ
Fantástica definición. Qué belleza cómo hace girar el balón, que se va cerrando para entrar en la portería. Golazo.
ตูเล่
El Getafe tiene mucha hambre de gol, ¿eh?
คึง ไหลมาที่ Marchisio หมวนหลอกวิ่งย้อนกลับมาแล้วปั่น
No falles ahora, Marchisio.
โอ้โห
Y cae
คิดว่าจะหลุดกรอบนะครับ
gol, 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 gol,
ดีนะไม่ได้กดยิงแรงไว้นะครับ
La ventaja
คิดว่าจะหลุดอยู่เหมือนกันจังหวะตอก ฟันไดนี่เกาะติดเหลือเกิน
Definición muy difícil lo que ha hecho teniendo la defensa tan encima. Ha tenido que
ตูเล่ให้ซาร่า
Salah.
คึงครับ ไหลมาที่โซชา
El cuero para Solskjaer.
ตอกหลุดครับโยกหลุดโยกหลุด โซชาคึง
Minuto más.
วิ่งมาแล้ว
Se está terminando el encuentro, pero no quieren dejar
เลี้ยงนิ่มๆซัดด้วยเท้าซ้ายโอ้โห เอาเรื่องอีกแล้วนะฮะ วิ่งอย่างเดียวครับไม่มี skill ตอกด้วย ยังไงก็ต้องเน้นครองบอลไว้ก่อนฮะลูกนี้
El partido.
โอ้โหฟันได้อีกแล้ว
Final.
ซัดลูกนี้สบายๆเลยนะครับ
Qué definición.
Kyle Walker.
ซาร่าคึงไหลมาที่ Marchisio โยกแล้วปั่น
Marchisio. Cuidado que Marchisio puede marcar.
โอ้โหเอาอีกแล้วฮะ Marchisio แม่ยืนดีเหลือเกินนะครับ ยืนรอช้อนบอลจังหวะสองค่อนข้างดีเลยนะ Marchisio
Soñado, ¿eh?
โยกหลอกแล้วปั่นด้วยเท้าซ้ายนะครับ
Definición muy difícil lo que ha hecho teniendo la defensa tan encima.
ดี นะกดแค่ครึ่งหลอด ไม่งั้นเรียบร้อยนะฮะหลุดกรอบ
Ha tenido que sacarse el disparo con muy poco espacio.
แน่นอน มาที่โซชา
Cada vez más cerca de la portería el Getafe.
งัดมาที่ลาเฟล ครับ ลาเฟล
Suma y sigue y ojo que tiene opciones.
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องปั้น โซชาเอาโกออกมาแล้วปั่น โอ้ โห
Y sale fuera.
ไม่รู้ว่ายิงแรงหรือว่าเส้นโค้งไม่พอนะ
Una auténtica lata.
ฮะ
Claudio Marchisio.
มาแล้วที่ซา ร่า
Se apoya en Solskjaer.
เอาโซชาเท้าซ้ายบ้างโอ้โหโดนเซฟครับ
El Getafe intentará reforzar.
เดโนมัน ซาร่า
Esférico para Salah.
มาที่โซชาหลุดแบบนี้หลุดเรียบร้อย หัวด้วยเท้าซ้ายครับโซชา
Va para adentro, ya ganan por dos tantos.
รูปร่างไม่ได้ใหญ่โตนะครับแต่การพลิกบอลค่อนข้างดีเลย
Fíjate, ahí tenemos la repetición.
พลิกบอลวิ่ง ย้อนกลับมานะครับ
Todo el mérito de ese gol es suyo. Vio espacio por delante, echó a correr
แม่ เกือบไม่รอดนะฮะถ้า วิ่งต่อไป
y poco a poco se fue acercando al área hasta encontrarse.
ตูเล่ ให้ซา ร่ามาแล้ว
Esto ya casi huele a des...
ที่มาคิซิโอตอกหลุด
¡Falles ahora Marchisio!
เรียบร้อยแบบนี้ แหมมีความแข็งครับ ตอกและโดนเบียด
Vuelve a marcar y ya lleva dos en el partido.
ตามบอลกลับมาซัดได้นะครับ เป็นประตูไปจนได้ฮะลูกนี้
Vemos el gol repetido. Ese pase de tacón me ha recordado a los del Gran Guti. Y la finalización no era nada sencilla. Tenía la defensa.
¡Qué bien la ha dejado atrás!
โอ้ใครไม่รู้ขึ้นไม่ชื่อชื่อไม่ขึ้น
Ronaldo la va a tener.
โอ้เรียบร้อยครับโรนัลโด
¡Gol, gol, gol!
ปั่นแบบนี้ยังไงก็เรียบร้อย
Y aquí vemos el gol repetido. Ha superado a su marca con mucha facilidad.
อืมตอกหลุดเลย
Definió presionado con mucha clase.
ยาวนาน
A este maquinón no puedes dejarle ni un milímetro.
ยิง จ่อๆแบบนี้ Paes เรียบร้อยไหมครับ
Ronaldo.
ครับงัดบอลโอ้โห ไม่ได้แล้วแพทต้องมา
Sigue, sigue, busca puerta.
ติดเลนของมันไปนะครับคิดว่า แพทปัดไว้
El balón sale rechazado y lo pondrán en juego desde la esquina.
เปิดมุมมาแล้วแหมโขกได้ครับ
Esto va a terminar aquí.
ยังไม่รอดซัดลูก ไกลแม่
Intenta marcar el gol.
เห็นอยู่ยังเห็นอยู่ลูกนี้ งัดมาอีกแล้ว ยังไม่รอดยังไม่รอดนะ ครับ
Ver si este lo saca mejor.
เปิดโคกรอบที่สามแล้ว งัดมาแบบนี้แม่หลุดกรอบไม่งั้นโดนแน่นอน มากิซิโอตอก
Marchisio.
ขึงย้อนกลับมากระชากแล้วสับแม่ชาไมเคิลเซฟ
Parada de categoría.
บินเหลือเกินนะ เฟล เลี้ยงบอลมา
Aproximación de Leao a meta.
ไหลมาที่ Marchisio วิ่ง หลอกยาวๆคองบอลเหนียวๆเลนเชงแล้วปั่น
Ojo que puede marcar.
ลงๆครับ หลุดเดียวได้เลยจังหวะนี้
Primero del partido. La verdad es que estaban siendo superiores.
ชาไมเคิลไม่ได้ออกมาด้วยนะครับ
Qué clase la ha colocado, ha mandado el balón exactamente donde quería.
แหมยิงติดปั่นไปนะครับ
Vamos ya con el último cuarto de hora reglamentario.
ลาเฟล โอ้ติดลาเฟลไม่ได้เอาได้อยู่อีก เอาโซชาแย่งบอลได้ แบบ นี้ซัดเลย
Solskjaer puede marcar. Y marca.
โอ้เป็นประตูจนได้ครับ แย่งบอลเองวิ่งเลี้ยงเข้ามายิงเองนะครับ อย่างตึงอย่างตึงตัวนี้ คิดว่าจบสกอร์ค่อนข้างดีเลยนะครับ
Ahí lo vemos de nuevo. No sé cómo ha podido sacarse ese disparo con la defensa tan encima.
ความคล่องตัวค่อนข้างดีเลยล่ะ
Ha sido un recurso fantástico.
ลาเฟล ดึงคึงไว้ก่อน
Leao sube con el esférico.
ไหลต่อมาที่ Marchisio ลงลง power shot
Y marca.
ไม่ได้กดเต็มข้อนะครับ น่าจะยิงไปครึ่งเดียวนะฮะ เป็นประตูไปจนได้นะครับ เห็นว่างๆเลยจ่ายให้ยิงฮะ
Eso que tiró desde
กระชากหลอกแล้ว power shot นะครับ
Nos vuelven a mostrar el gol que ha metido.
ชไมเคิล เรียบร้อยอีกแล้ว
En cuanto ha tenido oportunidad de disparar, se ha sacado un látigo. Óptimas.
เวลาให้
Creo que nos espera un partido intensito.
โรนัลโด โรนัลโดเลี้ยงมา
Sigue, busca puerta.
ปัดไปได้ครับ โอ้โห แพท
Esa parada ha sido soberbia.
โคตรเอาเรื่องครับจังหวะนี้ โดนเปิดมุมฮะ งัดมา
Le ha costado, pero ha conseguido hacerse finalmente con el balón.
สบายสบายครับ
Henry.
ไหลต่อมาที่ยูเซบิโอ
Eusebio.
คึงแล้วยูเซ เลี้ยงมา
Balón para Eusebio.
ให้ซาร่าไหลต่อมาที่ โรนัลโด
Juega como fenómeno Ronaldo.
ง้างแล้วปั่น โอ้โห ยิงแบบนี้โคตรโหด เซฟไม่ไหวแล้วจังหวะนี้
Juega Mohamed Salah.
ซาร่า ใจให้โซชา ง้าง power shot
Evita el tanto con facilidad.
เต็มๆครับโกเบล
Touré ya.
มาแล้วที่โซ ชา
Ataca y tiene apoyo.
คึง ของง้างอีกสักลูกแล้ว power shot โอ้โห ตรงตัวอีกแล้วฮะ
Juega para empatar.
Intensito y que no vas a tener ni un respiro.
ซาร่า คึงเลี้ยงคึง ให้ Marchisio
Marchisio.
ต่อหาช่องก่อน แล้ว power shot แม่ติดวิดิต ยังได้อยู่กระชากหลอกแล้วยิงฮะ เอาอีกแล้ว Marchisio
Empezaron el
ยิงเท้าซ้ายได้ดีเลยนะฮะ
Ahí vemos de nuevo la definición. Muy difícil lo que ha hecho teniendo la defensa tan encima. Ha tenido que sacarse el disparo con muy poco espacio.
มันแย่งไม่ได้ครับหลุดหลุด โอ้เมสซี่โอ้ยกระชากบอลยังสวย เมสซี่เลี้ยงมาจังหวะนี้ไหลมาที่แม่ อาดาม่าแพทปัดได้ครับ โอ้โหมาที่เมสซี่ จบเลยลูกนี้
Primero. Cannavaro.
โซชาให้ ตูเล่มาที่ลาเฟลครับ
Touré ya.
คึงไหลต่อมา ไปให้ใครดีซาวิก โซชาอยู่นี่ จ่ายไปนี่ล้ำแน่นอนไปก่อน วิ่งย้อนไปแล้ว ติดเอาติดอยู่ได้อยู่ มาแล้วที่โซชาแล้วปั่นครับ โอ้โห
Es gol.
สุดยอดครับ ฝั่งตรงข้ามไม่ได้วิ่งมา tackle นะฮะ
Vuelven las tablas.
โซชาจบสกอร์ได้นะครับเมื่อกี้วิ่งนำหาช่องอย่างดีฮะ
Ahí vemos de nuevo la definición.
หาช่องดีเกิน
Muy difícil lo que ha hecho teniendo la defensa tan encima.
จ่ายไปก็รับหน้าแน่ๆฮะ
Ha tenido que sacarse el disparo con muy poco espacio.
ตูเล่ ไหลทะลุมาที่โซชาแบบนี้เรียบร้อยแน่ๆ คืนกลับไปที่ลาเฟล
Liberarse de la defensa.
ไหลมาที่ Marchisio ให้ Solskjær อ้าวไม่ใช่โอ้โห ตูเล่ กะปั้น Solskjær เลยครับจังหวะนี้ แหม่อุตส่าห์ฝากบอลไปครับ วิ่งมาไม่ทันนะจ่ายทะลุ
Parece sencillo estando
โอ้จ่ายแรงไปหน่อย Solskjær ไม่ได้ซ้ำโอ้โห เซตูเล่ไปครับ บอลเด้ให้เฟอร์รันตอเรสแม่เซฟได้ครับ
Recuperan tras el rechace.
ยิงลูกเลียด ไม่แรงพอนะฮะ
De añadido.
ไหลไปที่ฮอยลุนมาแล้วเฟอร์รานตอเรสโอ้โห จังหวะนี้เขาทำได้ฮะ แพ้เซฟไม่ไหวครับ
Quien la sigue, la consigue. Y ahí está su primer tanto.
จ่ายไหลมาเป็นช่องๆเลยฮะ
La realización nos vuelve a mostrar el gol.
แพ้ก ดใช้ไม่ทัน ด้วยครับ
Parece fácil, pero oye, hay que estar ahí.
ช้าไป หน่อยฮะ
Pelota para Ruud Gullit.
ตูเล่ดักบอลได้มาที่ซาร่า โซชา มาที่ซาร่างัดคืนกลับมาที่ Solskjær โอ้โห ดอกนี้วิ่งมาโขกเลยครับ โหดร้ายเกิน จังหวะนี้ฝากบอลมาถึงสองจังหวะนะครับ
Puede decir que no se lo merecían, ¿eh?
ซาร่างัดมาให้อย่างสวยเลยนะครับ
Repetición, madre mía,
แหม วิ่งมาโขกนิ่มๆเลยครับ Solskjær เอาเรื่อง
he visto a Santillana, un testarazo de libro, hizo que el balón le llegaba.
เกิน ตึงจริงๆเลยครับศูนย์หน้าตัวนี้ Solskjær ค่าพลังเขาก็ให้มาดีแล้วนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าการยิง ถือว่าใช้ได้เลยนะครับการโขกโอเคเลยนะความแข็งแรงพอมีนะครับแต่ไปเบียดกับตัวใหญ่ๆก็เรียบร้อยอยู่เหมือนกันตัวนี้หาช่องโคตรดีเลยนะครับวิ่งหาช่องขยันเกิน บางจังหวะก็หาช่องจนดีเกินอ่ะจ่ายไม่ได้นะครับ แต่ความขยันให้เลยนะครับโคตรขยันเลยนะครับ แต่เสียดายให้มาแค่สามดาวสามดาวก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ skill มากขนาดนั้นนะฮะแต่เสียดายในเรื่องของการตอกเนาะถ้ามี skill ตอกผมว่าวิ่งยังไงก็หลุดนะแต่เสียดายนะครับโดยรวมให้มาค่อนข้างดีเลยกองหน้าตำนานแมนยูเนี่ยให้มาแต่ละตัวนี่ค่อนข้างดีทั้งนั้นเลยนะครับโคตรเก่งเลยเกือบครบเครื่องเลยนะครับถ้ามีตอกส้นอีกนี้ถือว่าจบเลยนะครับน่าจะโอเคน่าจะวิ่งพิ้วกว่านี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ Marchisio นะครับเกมลุกค่อนข้างดีนะจะมีบางจังหวะนะครับที่ Marchisio รอให้บอลขึ้นไปก่อนและถึงจะวิ่งมาช้อนจังหวะสองนะครับแต่โดยรวม Marchisio ตัดบอลดีเกมรับค่อนข้างดีและเกมลุกก็ เอาเรื่องเลยนะครับการยิงการจบสกอร์ใช้ได้เลยนะครับเท้าซ้ายเนี่ย ยิงแค่ครึ่งเดียวเกือบไม่รอดนะครับแต่ก็เข้ากรอบตลอดเลยนะฮะไม่ได้ลองยิงซัดเต็มข้อสักทีนะ ค่าพลังที่ให้มาก็โอเคเลยถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นนะครับ ถ้าเราไม่เน้นทำชิ่งจ่ายบอลนะคิดว่าจ่ายบอลยาวๆไกลๆเนี่ย Marchisio ทำได้ดีเลยนะครับแต่ก็จบสกอร์ก็ โคตรเก่งเลยนะฮะ แล้วก็เพชรในตมนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเพชรในตมอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่ารูปร่างเขาค่อนข้างดีเลย วิ่งออกมาตัดบอลก็อาจจะช้านิดหน่อยนะ ถ้า train ผมว่าคิดว่าน่าจะไปได้เลยนะครับ แต่แค่นี้ก็พอเซฟได้อยู่เหมือนกัน การวิ่งออกมาตัดบอลโอเคเลย การเซฟการบินก็พอได้เลยนะครับ ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลย คิดว่าก็ไม่ได้แย่ เพราะว่ารูปร่างค่อนข้างดี ค่าพลังก็กลางๆ ก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะครับ คิดว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะแพท สรุปแล้วชื่อแพทหรือเปล่าไม่รู้นะครับ พอเล่นได้เลยนะครับสำหรับคนที่งบน้อยๆ ถ้าใช้ GK ที่รูปร่างดีเนาะ เอามาเล่นแล้วเจอพวกเม็ดแดงเม็ดส้ม แล้วเซฟได้บางจังหวะนี้ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ